ผมชื่อพัฒนะครับ ก็เป็นสมาชิกคริสตจักรเบติจินะครับ ก็เพื่อนว่าผมก็เป็นตัวแทน หนึ่งในตัวแทนที่คณะกรรมการที่จัด งานครั้งนี้ ทีนี้ก็เลยมีโอกาสมาเป็นพยานที่นี่ ตอนที่พี่ตะวันให้โจทย์มาเนี่ย ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปทบทวน หรือว่ามีโอกาสได้ไประลึกถึงว่าจริงๆชีวิตของผมเนี่ย มีส่วนยังไงเกี่ยวกับพันธกิจหรือเกี่ยวกับงาน mission บ้าง มันก็เลยเป็นที่น่าตื่นเต้น เพราะว่าเหมือนกับว่าเดิมทีเวลาที่เรายังไม่เคยมีโอกาสไปแชร์ที่ไหนว่าจริงๆตัวเองมีประสบการณ์กับ mission ยังไงบ้าง แล้วพอเรามีโอกาสได้ไปทบทวนเนี่ยก็เลยเจอว่า มันเรามีส่วนในหมายถึงว่าพันธกิจ mission เนี่ยมีส่วนในชีวิตฝ่ายวิญญาณผมค่อนข้างเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ ร่วม 20 ปีได้มั้งครับ ก็ตอนนั้นอายุ 10 กว่าๆเท่านั้นเอง ก็เพราะนั้นสมัยนั้นนี่ทางโบสถ์ก็จะมีจัด mission เทอมสั้น คือเหมือนกับไปแบบประมาณอาทิตย์นึงอะไรเงี้ย ไปสอนฟครสอนพระคัมภีร์ให้กับเด็กไปจัดกิจกรรมให้กับเด็ก ก็อันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับ พันธกิจ mission อันนั้นเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นตัวจุดประกาย เป็นตัวจุดเปลี่ยนให้กับชีวิตฝ่ายวิญญาณของตัวผมเอง ก็จำได้ว่าครั้งนั้นที่ไปเนี่ย เราก็เหมือนกับมีความประทับใจในชีวิตของผู้รับใช้ เช่นว่าการที่มีโบสถ์อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่า ตาม โบสถ์ที่อยู่บนดอยอะไรเงี้ยนะครับ สมัยก่อนก่อนที่มันจะมีโบสถ์ได้เนี่ยผู้รับใช้คนหนึ่งเนี่ยต้องเดินบางทีเป็น10 กิโลอย่างเงี้ยเพื่อเข้าไป เหมือนกับไปเยี่ยมเยียน แล้วก็ไปจนประกาศกับคนในหมู่บ้านจนเกิดเป็นคริสตจักรขึ้นมา ก็รู้สึกว่าเห็นถึงชีวิตของผู้รับใช้ที่ไปตรงนั้นก็เลยทำให้เราเกิดความประทับใจเกิด ทำให้เหมือนกับว่า ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของ การรับใช้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยอย่างตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะมีโอกาสไปเยี่ยมเยียน พี่น้อง ซึ่ง บนดอยเนี่ยครับมันก็จะไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมครับก็จะเกิดความรู้สึกประหม่าเกิดความกลัวเกิดขึ้นว่าเฮ้ยกลางคืนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งสมัยนั้นเนี่ย ก็จะมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยที่ทางกลุ่มคนที่ไปนำเนี่ยเขาก็ร้องเพลงว่าเราอยู่กับพระเจ้าทุกวันคืนอะไรต่างๆนานา มันก็เลยยิ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นการสะสมเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเกิดความประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของ mission แล้วก็เป็นตัวจุดประกายซึ่งนำมาให้ คือผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยการที่จะมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่ดีเนี่ยมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนหรือตัวจุดประกายบางอย่างที่ทำให้เกิดความประทับใจหรือเกิดที่ทำให้รู้สึกว่ามีประสบการณ์กับพระเจ้าที่ดี ก็พันธกิจ mission ที่โบสถ์นั้นเนี่ยก็นำมาซึ่งทำให้ตัวผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีกับเรื่องของการรับใช้ แล้วก็นำมาให้เมื่อผมโตขึ้นเนี่ยผมก็มีโอกาสไปเรียนพระคริสตธรรม พอเรามานั่งนึกถึงคือจริงๆก็ไม่เคยนึกเหมือนกันว่าจริงๆตัวเราเองเนี่ย mission เนี่ยส่งผลกับชีวิตของผมเนี่ยขนาดไหน ก็แล้วพอมานั่งนึกดูก็เลยจริงเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีความประทับใจตรงนั้นเนี่ย มันอาจจะนำมาไม่ถึงในตัวการที่เราได้ตัดสินใจมาเรียนพระคัมภีร์แบบนี้นะครับ ก็เลยอย่างที่บอกไปแล้วมันก็เลยทำให้เกิด เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทั้งทัศนคติต่างๆเรื่องของการรับใช้เกิดการพัฒนาการทั้งในเรื่องของศักยภาพในของตัวเองในการที่เรารู้ว่าโอ้เฮ้ยเราทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเราสามารถ ไปร้องเพลงเราสามารถไปทำกิจกรรมไปสอนเด็กอะไรแบบนั้นได้ด้วยเหรอแล้วก็ในเรื่องของ ตัวจุดประกายที่ทำให้วันหนึ่งเรามีโอกาสมาได้เรียนพระคริสตธรรมเพื่อจะรับใช้พระเจ้า ก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนอกจากนั้นเนี่ยพอผมมาเรียนพระคริสตธรรมผมก็มีโอกาสได้เห็นของ มีโอกาสได้เห็นชีวิตของผู้ที่เป็นมิชชันนารี หลายคนอาจจะรู้จักอาจารย์อินดีเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาก็เหมือนกับว่า มาสอน วิชาชีวิตสาวกในโรงเรียนพระคริสตธรรมก็เห็นถึงชีวิต ที่เขาได้อุทิศตัวของเขาเพื่อมารักคนในประเทศของเรา นอกจากนั้นเนี่ยผมยังได้รู้จักกับอาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์คังซองมินที่เขาจะเป็นมิชชันนารีที่ เขาเคยเป็นอดีตแชมป์เดาะบอลโลกนะครับแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตไปเป็นมิชชันนารีในเมืองไทยและสุดท้ายด้วยผลจากการที่เขามาอุทิศตัวอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็นำให้มีนักกีฬาที่ติดทีมชาติไทยนะครับเป็นนักกีฬาฟุตบอลติดทีมชาติ ซึ่งเขามาเชื่อพระเจ้าก่อนแล้วก่อนที่จะไปติดทีมชาตินอกจากนั้นเนี่ยตัวผมเองก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไปอยู่ที่ประเทศบราซิล คือจริงๆเดิมทีตั้งใจจะไปเรียนเกี่ยวกับการเป็นโค้ชที่บราซิลแต่ว่ากลับกลายเป็นว่า ได้ เพราะว่าบ้านที่ผมไปพักเนี่ยก็จะเป็นพวกครอบครัวคริสเตียนทั้งหมด ทีนี้เมื่อไปอยู่ที่นู่นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราได้ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับ การรับใช้ซะมากกว่าการได้ไปเรียนเป็นโค้ชซึ่งทุกครั้งคือเหมือนการที่เราเป็นคนไทยไปเยี่ยมบราซิลเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับพวกเขาเพราะอาจจะ ไม่ค่อยมีคนไทยได้ไปมั้งครับเพราะบางคนยังมาถามผมเลยว่าเมืองไทยมีแมคโดนัลด์ไหมผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆเขารู้จักเมืองไทยแค่ไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ทุกครั้งที่ไปโบสถ์ที่ไหนเนี่ยคือเนื่องจากผมไปพักอยู่กับคนที่เขาเป็นทำพันธกิจด้านกีฬาเขาก็จะไปเยี่ยมโบสถ์ต่างๆทุกครั้งทุกอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะพาผมไปในที่ที่เป็นโบสถ์ที่ต่างออกไปแล้วก็ ทุกครั้งที่ไปที่ไหนเนี่ยเขาก็จะให้ผมมีโอกาสขึ้นมาบนเวที จริงๆผมคนที่ขี้อายมากนะครับแต่ว่ามันก็ no choice ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็ต้องขึ้นไปบนเวทีแล้วก็พูดเป็นภาษาไทยบ้างเป็นภาษาอังกฤษบ้างผสมกันไปแต่ว่าเรามีการเตรียมกันก่อนกับคนที่เขาเป็นคนแปล แล้วก็ทุกครั้งที่พูดถึงเมืองไทยว่าสภาพคริสเตียนที่เมืองไทยเป็นยังไง คริสเตียนมีประชากรจำนวนเท่าไหร่ในเมืองไทยต่างๆนานา เขาก็จะมีการอธิษฐานเผื่อสิ่งหนึ่งที่มันสัมผัสได้แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกคือว่าผมก็ไม่รู้ทำไมพวกเขาถึงจริงจังในการ อธิษฐานเผื่อเมืองไทยขนาดนั้นหลายๆคนถึงกับร้องไห้แล้วก็เมื่อจบการนมัสการหรือจบการแบ่งปันเนี่ยเขาก็จะเข้ามาสวมกอดมากอด มันก็เกิดเป็นความประทับใจบางอย่างแล้วก็เป็นความซาบซึ้งว่าเฮ้ยทำไม คนที่นู่นถึงต้องรัก คนไทยขนาดนี้พี่น้องก็ไม่ใช่ ก็เกิดเป็นสิ่งที่สะสมมาเรื่อยๆจน มาได้มีโอกาสทบทวนนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนเราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ mission ขนาดนั้นแล้วก็ ผมมารู้จักอาจารย์อาริวันประมาณสักปี 2008 ได้มั้งครับ ก็ช่วงนั้นก็มาปรึกษาอาจารย์อาริวันหลายๆเรื่องแล้วก็ ฟังแต่อาจารย์อาริวันพูดคำว่าเขาชีวิตหนึ่งชีวิตนี้ต้องทำให้สำเร็จก็คือพันธกิจโลก ผมก็ไม่ค่อย get ว่าคำว่าพันธกิจโลกคืออะไรเพราะในเวลานั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะส่งมิชชันนารีออกไปเนี่ย เมืองไทยก็เป็นประเทศที่มี คริสเตียนที่น้อยมากๆอยู่แล้ว เราไปที่ไหนมีแต่ต้องขอให้คนเข้ามาที่นี่แต่เนี้ยเราจะส่งคนออกไปคือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดถึง จน ผมก็เริ่มมารู้จักกับพี่เรวัตอย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็เพิ่งมา get คำหนึ่ง ตรงที่ผมไม่แน่ใจเป็นพี่เรวัตที่บอกหรือเปล่าบอกว่า เราเป็นประชากร ไทยเราก็คิดถึงเมืองไทยแต่ว่า เรามีอีกสถานะหนึ่งคือเราเป็นประชากรของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มองแค่ประเทศไทย แต่พระเจ้ามองโลกทั้งโลก เราไม่ได้เป็นแค่คนไทยแต่เราเป็นประชากรของทั้งโลกซึ่งเป็นของพระเจ้า มันเลยทำให้เกิดเป็น ขึ้นมาอีกนิดนึงว่า เริ่มจี้เข้ามาที่ใจว่า เข้าใจมากขึ้นว่าพันธกิจโลกเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยเมื่อ นึกย้อนกลับไปว่าจริงๆแล้วพันธกิจ mission มีส่วนในการสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของผมขึ้นมายังไงผมก็เชื่อว่า คนที่เป็นเหมือนผมเองก็ดีที่รอคอยพันธกิจ mission ในการไปสร้างชีวิตของเขาให้มีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่ดีขึ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงให้มีการพัฒนาศักยภาพของเขาแล้วก็ให้มีจุด kick start ในการที่เขาจะได้รับใช้พระเจ้ารวมถึงอันนี้คือในมุมมองของคนที่เป็นคริสเตียนแต่ผมก็เชื่อว่าอีกคนมากมายที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยก็รอคอยพันธกิจนี้ที่จะไปถึงเขา ก็อย่างที่บอกว่าพอผมได้คิดทบทวนต่างนานาเหล่านี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆก็เลย อยากจะให้สิ่งที่เราทุกคนได้มาร่วมกัน ทำในพันธกิจนี้เนี่ยให้เป็นอีกหนึ่งในจุด kick start ที่ทำให้คนไทยได้เห็นถึงคุณค่าของการทำพันธกิจโลก ให้มากขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันอธิษฐานเผื่อเหมือนอย่างที่ผมได้รับพระพรจากพันธกิจ mission นะครับขอบคุณมากครับ